สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้นะคะพ่อนิ่มก็กำลังนะคะทำอะไรเขาเรียกว่าทำอะไรพ่อ
ทำโครงสร้าง
ทำโครงสร้างเพิ่นว่า
ป้าย
<laughs> เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ
ไปส่งที่
นี่นะคะ คุณพ่อก็กำลังนะคะ เตรียมนะคะ ตอก อันนี้เขาเรียกว่าทำที่รองรับเนาะป้ายเนาะ ตอก
จะป้ายขึ้นใส่นี่เลย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพราะว่าถ้าเอาใส่เฉพาะป้ายก็ถ้าเราเอาปิดท้ายก็กลัวมันจะหักนะคะ ก็เลยต้องเตรียมนะคะทำแบบ อันนี้วัดแล้วเหรอคะพ่อ
วัดระยะเรียบร้อย
ดึงออกนะคะ วัดระยะเรียบร้อย โอ้ เตรียมความพร้อมนะคะ จะเดินทางแต่เช้าดึกพรุ่งนี้เนาะ วันนี้น่าจะไม่ทันนะคะ FC เพราะว่าจะมีหลายๆอย่างอยู่
ไปเอาป้ายอีกอันหนึ่ง
ต้องวิ่งไปเอาป้ายที่เดิมนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้น้องไม่ได้เอาให้นะพ่อ
<laughs> มา
มาถึงบ้านแล้วก็พี่อนุวัฒน์โทรมานะคะ ว่าป้ายเล็กเอาไปหรือยังยังนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องกลับไปเอามาต้องกลับมาที่นี่อีก แล้วก็จะต้องไปดูเห็ดเผาะให้พี่สาวด้วยนะคะ จากกรุงเทพ เพื่อนโทรมาเมื่อเช้าเนาะน่าจะได้เอาสักโลนึงนะคะ น่าจะ700-800นี่แหละค่ะ1 กิโลเห็ดเผาะนะคะ ออกใหม่ๆนี่เดี๋ยวเราก็จะให้พ่อทำลองดูนะคะ
เป็นบ่
มันจะเป็นไหมเนาะบ่แม่นอันวิศวะเด้นี่ วิศวกะบ่
วิศวกะ
ต้องให้เท่าๆกันด้วยนะไม้ก็ดีกว่าไม่มีที่รองนะคะ เวลามันระยะยาวมันก็เลยไม่มีที่รองนะคะ เวลาเราขึ้นรถเนาะ นี่ก็ต้องใช้ตะปูแล้วค่อยทุบลงล็อกไว้ มันมินบ่พ่อ
มันสอด
มันสอดก็ให้มันสอดหันตัวตอกกะ เอ้าวันนี้จะเห็นพ่อตีค้อนบ้างเนาะ FC เนาะเห็นแต่คุณลุงพลกับเพื่อนๆตอก
ก็ลองเบิ่ง
ตอกตะปู เข่าอยู่บ่ขอย่านเด้ย่านมันบ่เข่าบ่ได้ว่าหยังดอก
โอ้ยไม้มันอ่อนอยู่
โอ้คันไม้แข็งนี่บ่ได้เด้อเนาะ
บ่ได้เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไม้อ่อนนี่ไปสอบงานได้อยู่หรอกไปซาอุซาอีนะ
อ๋อไม้อ่อนนะพ่อได้น้ำเขาเนาะ
ตีมายุคาก็พอได้อยู่ เป็นมายุคาใต้มาแต่พอแห้งละ
ตอกค่ะตอกตอกตอกปอกปอก นี่นะคะพ่อก็จะทำที่รองป้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูป้ายกันก่อนนะคะ ในเช้านี้เมื่อวานนี้ดูอยู่ มันจะมีทั้งหมดนะคะ5ป้ายนะคะ อันนี้เป็นป้ายบอกทางเนาะ วังปู่ปาริจิตนะคะ นาคราชนะคะ อันนี้ก็น่าจะติดตรงทางเข้าเนาะพ่อเนาะ ตรงใกล้ๆเนาะ
ใกล้ๆนะ
อ๋อ ลูกชายจะเอาหยังมาเด้ น่าจะเป็นตรงทางสามแยกนั่นแหละนะคะ อันนี้คือตรงบ้านจำปาเนาะ เดี๋ยวเราก็คอยดูนะคะ มันจะมีทั้งหมด 5 ป้ายนะคะ มีตั้งแต่ 49 กิโลเมตร แต่อันนี้คือตอนติดก็ยังไม่รู้นะคะ เราก็หน้าที่นะคะ เอาป้ายไปนะคะ ไปทุ่งนาลุงเนาะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่จะบอกถนนหนทางไปวังปู่ปาริจิตนาคราช มีแต่คนหลงค่ะ มีแต่คนหลง
ถามหาว่าไม่มีป้าย
นั่นแหละนะคะ มีแต่คนหลงกัน นี่พ่อก็ตอกปึ๊บปึ๊บนะคะ เดี๋ยวก็จะลองดูก่อนได้ค่ะ บ่แม่นว่าบ่ทันได้ลองเนาะ ลองเอาขึ้นรถลองดูด้วยนะคะ โอ้ แตกแล้วค่ะพี่น้อง แต่พอได้วางก็เอาดอก ตอกอีกเล่มหนึ่ง มันบ่เข้าแล้วหั่นนะ ไม้เจ้าคือพลอยแท้ ต้องเฉียงเฉียง โอเค พอได้วาง เดี๋ยวเราก็ทดสอบทำดูนะคะว่าจะได้ไหมเนาะ โอ้ วางทางพี้บ่ โอ้ย ข่อยละว่าเจ้าสิวางทางพุ้น
อ๊อฟ มานี่เลยจังนะ
สองแผ่นเหมือนกันนะ
สองแผ่น โอ้ อ่อนมากเลย ไม่น่าน้องเขาบอกว่าไม่ให้ไอ้นั่น เลื่อนมาบ่พ่อ โอ้ แสดงว่าต้องตอกอีกได้นี่
เดี๋ยวตัด
เพราะว่ามันไม่ถึงนะคะ FC ก็เลยต้องเอาระหว่างกลางอีกนะคะ ต้องเอาใส่ระหว่างกลางอีกท่อนหนึ่ง เออ ได้การ ได้การ
แล้วก็เชือกมัดบัดนี้นะ
โอ้ หามไปแบบนี้เลยเนาะ เวลาเอาลง โอ้ ไอเดียดีตัวนี่ แต่ว่าต้องตอกตรงนี้อีกเนาะพ่อนี่ โอเค เออ เอาอีกอันนึงนี่มาวัดมาพาฟันไว้ซะ เอามีดมาฟันฟันไว้ซะนี่ แล้วเวลาเอาขึ้นก็หามขึ้นเลยเนาะ เพราะว่ามีลูกชายอยู่สามคนแล้วก็เลยง่ายๆหน่อย ตอนไป อันนี้จะมาให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอกด้วยนะคะ นี่ เลี้ยวตรงนั้นตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้อีก 8 กิโลเมตรนะคะ 8 กิโลเมตรน่าจะอยู่ตรง
บ้านแวงบ่
บ่ อันกุดเรือค่ำเห็นไหมพ่อ
บ่ กุดเรือค่ำสี่
บ้านแวงบ่ บ้านหนองแวงบ่
หนองแวง
โอ้ จะอยู่ตรงไหนก็เดี๋ยวดูกันนะคะ อันนี้ก็เราก็กะเดาเอา <laughs> ยังบ่ทันได้มืออาชีพ เออ ได้การ ได้การ ถ้าพ่อจะตีฝั่งนี้ก็ตีเด้อนี่ นี่นี่ ถ้าจะตอกฝั่งนี้ก็เอามาอีกเนาะ ไม้อันนึงเนาะ ถ้างั้นก็ให้พ่อ เออ นั่นแหละ โอเค น่าจะสุดพอดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้พ่อตัดเอานี่ด้านหลังนะคะ มาตอกใส่อีก
เลย
มีทั้งหมดห้า แล้วก็จะไปเอาป้ายอีกหนึ่งป้ายนะคะ เล็กๆนะคะ ก็น่าจะเป็นนี่แหละ คนที่ทำป้ายนะคะ จะเป็นชื่อเขานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาวันนี้ แล้วก็จะเลยไปที่โฮมโปรนะคะ เพราะว่ามี เขาเอิ้นว่าหยัง พ่อโทรมาเมื่อกี้นี่
คอลเซ็นเตอร์
คอลเซ็นเตอร์นะคะ น่าจะมีของนะคะ ให้คุณแม่ไปรับที่โฮมโปรนะคะ งานก็เยอะอยู่ วันนี้ก็ต้องเคลียร์ให้เสร็จนะคะ ก่อนที่จะกลับ
ไถสวนสยัดเบรกว่าสำนันอยู่
อย่าละเด้อ ไถสวนเพิ่นว่า อย่าละเด้อค่ะพี่น้อง
แล้วค่ะเบิ่งมาบ่ค่ำแล้วจังอันนั้น
จริงๆ ถ้ามาไม่ค่ำก็อยากจะให้พ่อไปไถตรงข้างล่างเด้อ
จะบุบุงพุ่นบ่
เออ ไปไถหญ้าให้มันตายนะ
ไถตัดมัน
นี่นะคะ ก็จะให้พ่อก็ตอกตะปูใส่อีกเด้อค่ะ มันบ่พอ มันบ่พอดี
มันไม่พอดี
เดี๋ยวกลัวป้ายจะหักนะคะ ป้ายสวยๆ งามๆ นะคะ เดี๋ยวเราก็ทำให้แบบดีที่สุดนะคะ ในการเดินทางเนาะ รถก็จะไม่ค่อยเยอะด้วยค่ะ เวลาเดินทางแต่เช้าดึกนี่คือถึงแต่เช้า เดี๋ยวเวลาเราไปเราก็จะเอาขึ้นเนาะ อันนี้คือทำให้ดูนะคะ ทุกคน เบื้องต้น เตรียมความพร้อมนะคะ ในการเดินทางกลับจำปาดง ยกออกอีกแล้วเนาะนี่ อันนี้วัดพอดีแล้วเนาะพ่อ โอเคนะคะ
วัดแล้ว
เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็คงจะเอาป้ายนี้ใส่แล้วก็เอาขึ้นรถนะคะ ง่ายๆ เพราะว่าเราอยากจะปิดท้ายนะคะ มันก็คือล้นออกไปแค่ไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าเรานอนไปก็ฝาท้ายมันเกินไปเยอะนะคะ ก็เลยนี่แหละ ต้องหาวิธีนะคะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ สินค้าบริษัทมงคลโฮมทรัพย์จำกัดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทัก ID Line 0632425644 นะคะ สามารถสั่งได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะคะ TP โกโก้ TP Coffee นะคะ หรือว่า Sea Buckthorn Plus นะคะ เบต้ากลูแคนนะคะ แล้วก็เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ